สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูกิฟอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูกิฟจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของอักษรนำค่ะ แต่เอ๊ะอักษรนำมีความหมายว่ายังไง และใช้ยังไงบ้างนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้แล้ว เราไปเรียนพร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของอักษรนำกันนะคะ อักษรนำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกัน พยัญชนะตัวหน้าออกเสียงอะกึ่งเสียง พยัญชนะตัวหลังออกเสียงตามที่สระประสม และออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวแรก อักษรนำประกอบไปด้วย 4 ชนิดด้วยกันค่ะ ได้แก่คำที่มีอักษรสูงนำ คำที่มีอักษรกลางนำ คำที่มีหอนำ และคำที่มีอนำค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของคำที่มีอักษรสูงนำกันก่อนนะคะคำที่มีอักษรสูงนำ พยัญชนะตัวแรก ได้แก่อักษรสูงประกอบไปด้วย ขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ถอถุง ถอฐาน ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ เด็กๆมักจะท่องว่า ไข่ขวดชิงถุงฐานผึ้งฝาสารฤาษีเสือหิว ต่อไปพยัญชนะตัวหลังนะคะ คืออักษรต่ำเดี่ยว ประกอบไปด้วย งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเณร รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา และลอลิง เด็กๆมักจะท่องว่า งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก เดี๋ยวเราจะลองมาอ่านคำที่มีอักษรสูงนำนะคะ ขณะ ขนม ขนาด ขนบ เฉลียว ฉลาด ฉลอง ถวาย ถนัด ถนน ต่อไปนะคะ ข้อสังเกต เรามาดูข้อสังเกตกันนะคะ เวลาอ่านจะอ่านเหมือนมีหอหีบอยู่ด้วย เช่น ผลิต อ่านว่า ผลิต สยาม อ่านว่า สยาม ฉลาด อ่านว่า ฉลาด สนุก อ่านว่า สนุก ต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของคำที่มีอักษรกลางนำค่ะ พยัญชนะตัวแรกคือ อักษรกลาง ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ดอชฎา และตอปะตัก เด็กๆมักจะท่องว่า ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ส่วนพยัญชนะตัวหลังนะคะ คืออักษรต่ำเดี่ยว ประกอบไปด้วย งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุลา ลอลิง เด็กๆมักจะท่องว่า งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ลองมาดูคำที่มีอักษรกลางนำกันนะคะ ตลาด ตลอด ตลก ตวาด จมูก จรัส จรวด อร่อย อเนก องุ่น มาดูข้อสังเกตกันนะคะ เวลาอ่านจะอ่านเหมือนมีหอหีบอยู่ด้วย เช่น องุ่น อ่านว่าองุ่น ตลาด อ่านว่าตลาด ตลก อ่านว่าตลก ปลัด อ่านว่าปลัด ต่อไปนะคะคำที่มีหอนำค่ะ พยัญชนะตัวแรกก็คือหอหีบนั่นเองค่ะ ส่วนพยัญชนะตัวหลังก็คืออักษรต่ำเดี่ยว ประกอบไปด้วย งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุลา และลอลิง เด็กๆมักจะท่องว่า งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกค่ะ ต่อไปนะคะคำที่มีอักษรนำประกอบไปด้วยคำว่า งอก หงาย แหวน หญิง หนู หมอ หมอก หยิก หลับ หวาน ต่อไปนะคะคำที่มีอนำค่ะ จะมีอยู่4ชนิดด้วยกันก็คือ อยาก อยู่ อย่าง อยากค่ะเด็กๆ ต่อมาเรามาตามหาคำที่เป็นอักษรนำกันนะคะ จาน แหวน ฉลาม หมอก ทราย เด็กๆคิดว่าคำไหนที่เป็นอักษรนำคะเด็กๆ เก่งมากค่ะเด็กๆ มีหลายคนตอบได้แล้วนะคะ คำตอบคือ แหวน ฉลาม และหมอกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำต่อไปนะคะ มีคำว่า ตลาด ปลัด ครัว กล้วย และองุ่นค่ะ คำไหนคะที่เป็นคำที่มาจากอักษรนำ เก่งมากค่ะเด็กๆ เฉลยคือ ตลาด ปลัด และองุ่นค่ะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ
เป็นไงบ้างล่ะคะเด็กๆ เรียนรู้ในเรื่องของอักษรนำไปแล้ว สนุกไหมล่ะคะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ค่ะ คุณครูมีการบ้านเช่นเคยนะคะ ให้นักเรียนใช้หนังสือเล่มนี้ค่ะ แบบฝึกหัดภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 14 และ 15 นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 14 และ 15 นะคะ เสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะ แล้วยังไม่จบค่ะเด็กๆ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ อัดคลิปวิดีโออีกหนึ่งเรื่องค่ะ ก็คือ อ่านบัญชีคำค่ะเหมือนเดิมนะคะ อ่านบัญชีคำอาทิตย์นี้จะเป็นคำที่ 51 จนถึงคำที่ 75 นะคะ อัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูเช่นเคยค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูจะให้เวลาจนถึงวันอาทิตย์นะคะ เด็กๆ ทยอยกันส่งมาได้นะคะ แต่ถ้าใครมีเวลาว่างก็ทำส่งมาได้เรื่อยๆนะคะ คุณครูเก็บคะแนนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ